ฮัลโหลครับ โทรจากมัธยมฮโยซานครับ มีซอมบี้โผล่มา และทุกคนก็กลายเป็นซอมบี้หมดเลย
รู้ไหมว่าถ้าแจ้งความเท็จโดนค่าปรับด้วยนะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะ คือตอนนี้ทุกๆคน
แน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับซีรีส์ยอดฮิตมาแรงติดอันดับหนึ่งที่คงไม่พูดถึงกันเลยไม่ได้คือ All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ที่ได้เข้าฉายทาง Netflix เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ดังไกลไปทั่วโลกโดยขึ้นอันดับหนึ่งบน Netflix มากถึง 91 ประเทศ
ซอมบี้ มีแต่ในหนังเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้ว
ซึ่งหนึ่งในองค์ประกอบที่พาเรื่องนี้ดังเป็นพลุแตกนะครับคือความดีงามของนักแสดงครับผมบอกเลยว่านักแสดงนำทุกคนเนี่ยแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ตัวละครได้อย่างชัดเจนเนาะโดยเฉพาะคุณนัมรานะคนนี้ top form สุดๆไปเลยอะ
Hello 그대에게 말해요. 떨리는 미소로 사랑한다고.
โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของตอนจบของหนังเรื่องนี้กันนะครับ ใครที่ยังดูไม่จบเนี่ยไปดูให้จบกันก่อนแล้วก็ค่อยมาดูคลิปเนาะ โดยตอนจบของเรานะครับจะเห็นว่าคุณนัมราของเรานะครับเขากระโดดจากดาดฟ้าไปแล้วนะครับนะพร้อมบอกว่ามากันแล้วเดี๋ยวฉันมานะ
มากันละ เดี๋ยวฉันมานะ
จากนั้นนะครับทุกคนก็ต่างทำหน้ามึนงงอยู่นานแล้วหนังก็ได้ตัดจบไปบอกเลยว่าจบแบบนี้เนี่ยทำร้ายจิตใจคนดูมากสงสัยก็คงจะทำภาคต่อแหละเนาะคิดในแง่ดีไว้โอเควันนี้เราจึงมาเสนอไอเดียว่าหาก All of Us Are Dead ทำภาคต่อมันพอจะไปทางทิศทางไหนได้บ้าง
ที่ผ่านมามนุษยชาติไม่เคยเอาชนะไวรัสได้มาก่อน
งั้นในหนังสือก็เขียนผิดเหรอครับ
ใช่มันผิด
โอเคเรามาดูทฤษฎีของเรากันเลย1นะครับตอนที่นำลากระโดดโดยก่อนหน้านี้นะครับอนโจบอกกับนำลาว่าให้กลับไปอยู่กับพวกเขานะครับนะแต่นำลาเนี่ยบอกว่าเขากลับไปไม่ได้เพราะว่ายังมีคนที่เป็นแบบเขาอยู่นั่นก็คือเซียวบี้ที่เหลือไม่แน่นะครับว่าที่นำลากระโดดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นการนำเซียวบี้เนี่ยมาแนะนำให้ทีมได้รู้จักซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นะครับทุกคนครับซอมบี้ที่เหลือเนี่ยมันยังไม่หมดออกไปจากโลกนี้ซึ่งหากเราจำได้จะมีคนนึงนะครับซึ่งอาจจะเป็นพวกของสสพรรคไหนก็ตามเนี่ยนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนาะ เขาเนี่ยได้นำตัวลูกกับเมียของคุยที่สร้างไวรัสเนี่ยถ้าจำได้นะครับนะเขาบอกว่าให้เก็บไว้แล้วก็เอาไปทำอะไรสักอย่าง
เอาขึ้นรถแล้วก็ขนส่งให้ดีๆ อย่าให้เกิดความเสียหายเลยแม้แต่นิดเดียวนะ
ซึ่งเราเชื่อว่าอาจจะมีการระบาดใหญ่ครั้งที่2นะครับทุกคนครับแล้วก็นำลานะครับอาจจะต้องรวมทีมแล้วก็ต้องมาร่วมสู้เพื่อหยุดเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้
ไวรัสเหรอ
มนุษย์ที่ติดเชื้อจะรู้สึกกลัวสุดขีด จนเริ่มโจมตีเพื่อที่จะอยู่รอด
ข้อที่2นะครับบอกเลยว่าหลายคนลุ้นมากนั่นก็คือชองซานของเรานะครับอาจไม่ได้ตายครับผมเขาอาจจะเป็นเซลบี้อีกคนนึงก็ได้เพราะทุกคนลองดูดีๆตอนที่ชองซานนะครับนะเสียสละตัวเองไปสู้กับกวีนำเนี่ยตอนสุดท้ายนะครับนะเขาสู้กันอยู่นานนะทุกคนนานมากหากถ้าเทียบกับตัวซอมบี้อื่นๆเนี่ยแป๊บเดียวก็กลายร่างแล้วนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าชองซานเนี่ยมีโอกาสเป็นเซียวบี้สูงมากแล้วก็ส่วนตอนโดนระเบิดเนี่ยหากทุกคนลองสังเกตดีๆเนี่ยเขาดึงกวีนำมาบังนะตอนโดนระเบิดเนี่ยไม่แน่ว่าชองซานเนี่ยอาจจะได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากนะครับเราจึงคิดว่าชองซานไม่น่าจะตายและอาจจะอยู่ข้างล่างรอนำลาไปเรียกก็ได้นะครับผม3นะครับคูวิทนะครับอาจจะเป็นตัวร้ายหลักในภาคต่อไปก็เป็นได้เพราะหากเราสังเกตดีๆนะทุกคนเหมือนว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างควบคุมตัวเองได้แล้วก็ไม่คลั่งเหมือนซอมบี้ตัวอื่นหรือไม่แน่นะครับนะเนื่องด้วยว่าเขาเป็นคนสร้างไวรัสอาจจะมีการลองฉีดแอนติบอดีต้านไวรัสไปสักนิดนึงก็เป็นได้นั่นก็คือเขาอาจจะเป็นเซียวบี้คนหนึ่งและก็อาจจะเป็นบอสใหญ่พาซอมบี้บุกเมืองอีกรอบหนึ่งก็ได้
안녕하세요. 지금 우리 학교는에서 남은조를 연기한 박지우입니다.
ข้อที่ 4 นำโอนโจนะครับทุกคนครับอาจจะเป็นคนพลิกสถานการณ์ทั้งหมดหากเราสังเกตดีๆนะครับในช่วงแรกของซีรีส์ตอนที่โอนโจนะครับไปช่วยเฮยอนจูนะครับเป็นคนแรกที่ติดเชื้อไวรัสจากหนูทุกคนจำได้ไหมที่พาไปห้องพยาบาลน่ะเหมือนว่าโอนโจเนี่ยจะโดนกัดเล็กๆนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะซึ่งทางเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการกัดหรือเป็นการถลอกใดๆก็ตามเนาะแต่ก็มีการทำแผลเนาะซึ่งผมบอกเลยว่า อนโจเนี่ยไม่เป็นทั้งซอมบี้แล้วก็เซี่ยวบี้เลยนะครับแล้วก็หากเราสังเกตดีๆเนาะตอนกลางๆของซีรีส์ตอนที่มีหนูซอมบี้มาเนี่ยก็ไม่ยอมกัดอนโจไม่แน่ว่าเลือดของอนโจอาจจะพิเศษและอาจจะใช้เป็นยาเพื่อทำวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อของภาคต่อไปก็เป็นได้
หวังอะไรลมๆแล้งๆดีกว่า
และเหตุผลสุดท้ายนะครับเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยที่ต้องทำซีซั่น2นะครับเพราะพวกเราจะดูคุณนำลาครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่ทำเนี่ยแฟนๆมีเคืองอ่ะ <laughs> โอเคเนื้อหาทั้งหมดนะครับเป็นเพียงการคาดเดาของเรานะครับนะใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับบอกเลยว่าเรื่อง All of Us Are Dead ตอนนี้ยังฮิตติดท็อปบน Netflix แน่นอนใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าเชยแล้วนะไปดูไปเก็บให้ครบเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง I am Movie นะครับนะก็ก่อนจากไปเนี่ยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เราจะตายกันหมด ระวังอะไรลมๆแล้งๆดีกว่า
ฉันจะฆ่าแก